สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคน วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับครูนางสาว Nirada Khamsen วันนี้เราก็จะมาเรียนกันในรายวิชาคณิตศาสตร์ ในหัวข้อเรื่องการคูณทศนิยมกับทศนิยม ซึ่งในครั้งที่แล้วนักเรียนได้เรียนเกี่ยวกับการคูณทศนิยมกับจำนวนนับไปแล้ว พอจะจำกันได้นะคะ ต่อมาวันนี้เราก็จะเปลี่ยนจากการคูณทศนิยมเป็นจำจำนวนนับเป็นทศนิยมกับทศนิยมนั่นเองอ่ะเรามาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่ง ศูนย์จุดแปด คูณกับ ศูนย์จุดสี่ นักเรียนก็เอามาตั้ง ศูนย์จุดแปด คูณด้วย ศูนย์จุดสี่ การคูณทศนิยมให้นักเรียนอย่าเพิ่งมองจุดทศนิยมก่อน ให้นักเรียนมองปกติว่าเหมือนกับเลข แปด คูณกับเลข สี่ ปกติก่อนอ่ะคูณปกติเลย มองเป็นคูณปกติเลยค่ะ แปด คูณ สี่ ได้อะไรคะ แปด คูณ สี่ ได้ สามสิบสอง มองเหมือน แปด คูณกับ สี่ ปกติ ข้างหน้าเป็น ศูนย์ เป็น ศูนย์ ไม่ต้องคิด อ่ะ ได้แล้ว สามสิบสอง ปุ๊บ นักเรียนก็มาดู อันนี้ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ หนึ่ง ตำแหน่ง ศูนย์จุดสี่ ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ หนึ่ง ตำแหน่ง ให้นักเรียนเอาตำแหน่งตำแหน่งของทศนิยมเนี่ยมาบวกกัน ฉะนั้นด้านหน้าเป็น หนึ่ง ด้านหลังก็เป็น หนึ่ง ต้องได้กี่ตำแหน่งคะ สอง ตำแหน่ง จะได้ไหม อ่ะ นักเรียนก็มาใส่จุดให้มันครบ สอง ตำแหน่ง อันนี้คือ หนึ่ง ตำแหน่ง อันนี้คือ สอง ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ใส่จุดข้างหน้า สามสิบสอง แล้วก็ใส่ ศูนย์ ไว้ข้างหน้า ก็จะได้คำตอบเป็น ศูนย์ จุด สาม สอง อ่ะ พอจะได้ไหมคะ อันนี้ หนึ่ง ตำแหน่ง หนึ่ง ตำแหน่ง เอามาบวกกันเป็น สอง สอง ตำแหน่ง อ่ะ ข้อแรกนักเรียนอาจจะงงอยู่ เรามาดูกันต่อไป ตัวอย่างข้อที่สอง หนึ่งจุดหนึ่ง คูณกับ หนึ่งจุดสอง เก้า หนึ่งจุดหนึ่ง ตั้งคูณกับ หนึ่งจุดสอง ให้นักเรียนมองเป็น สิบเอ็ด คูณกับ สิบสอง ปกติ เวลาเราคูณปกติเลย อ่ะ สิบเอ็ด คูณกับ สิบสอง ปกติแบบนี้เลย อ่ะ นักเรียนไม่ต้องไปมองจุดก่อน ตัดจุดทิ้งไปก่อน สองคูณหนึ่งได้ สอง สองคูณหนึ่งก็ได้ สอง หนึ่งอยู่ในหลักสิบ มองไปหลักสิบก่อน ใส่ ศูนย์ หนึ่งคูณหนึ่งได้ หนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งก็ได้ หนึ่ง อ่ะ เอาสองตัวนี้มาบวกกัน สองบวกศูนย์เป็น สอง สองบวกหนึ่งเป็น สาม หนึ่ง แต่นักเรียนอย่าลืมว่านักเรียนต้องใส่อะไรก่อนคะ ทศนิยม ถูกไหม อ่ะ มาดูตัวตั้ง ตัวตั้งเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง หนึ่ง ตำแหน่ง ตัวคูณเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ หนึ่ง ตำแหน่งเหมือนกัน ให้เอามาบวกกัน จะได้เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง สอง ตำแหน่ง นักเรียนก็มาดูที่คำตอบ อันนี้คือทศนิยมตำแหน่ง หนึ่ง ตำแหน่ง สอง ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น หนึ่งจุดสามสอง เพราะฉะนั้นตอบมาตอบคือ หนึ่งจุด สาม สอง จะได้ไหม มองเป็นตัวเลขปกติก่อน อ่ะ แล้วค่อยมาใส่จุดทศนิยม อ่ะ ทีนี้ครูมีการบ้านทั้งหมด หก ข้อให้นักเรียนลองทำ อ่ะ มาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่ง อ่ะ ครูให้เพิ่มอีกข้อหนึ่ง คือ สองจุดสี่ คูณกับ สามจุดหนึ่ง เวลาหนูคิด ให้หนูมองเป็นแค่ ยี่สิบสี่ คูณกับ สามสิบเอ็ด อ่ะ มองเป็น ยี่สิบสี่ คูณกับ สามสิบเอ็ด ปกติ นี้เลย คูณปกติเลยค่ะ สี่คูณหนึ่งได้ สี่ สองคูณหนึ่งได้ สอง ต่อมา สาม อยู่ในหลักสิบต้องใส่ ศูนย์ ก่อน สามคูณสี่ได้ สิบ สอง สามคูณสองได้ หกบวกหนึ่งเป็น เจ็ด อ่ะ เอาสองตัวนี้มาบวกกัน สี่บวกศูนย์เป็น สี่ สองบวกสองเป็น สี่ เจ็ด เรายังตอบไม่ได้ ถูกไหม ข้อที่หนึ่ง ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ หนึ่ง ตำแหน่ง ตัวคูณกี่ตำแหน่งคะ หนึ่ง ตำแหน่ง ให้เอามาบวกกัน ก็จะได้เป็น สอง ตำแหน่ง หนึ่ง สอง ครบแล้วก็ใส่จุด เพราะฉะนั้นก็ตอบ เจ็ดจุดสี่สี่ พอจะได้ไหม มองเป็นเลขปกติแล้วค่อยมาใส่จุดทีหลัง อ่ะ ข้อที่เหลือให้นักเรียนลองทำได้ด้วยตัวเองนะคะ อ่ะ ต่อมามาดู อ่ะ แบบเปิดแบบแบบฝึกหัดที่ สองจุดหนึ่งสี่ เป็นการคูณทศนิยมเหมือนกัน แต่เปลี่ยนจาก หนึ่ง ตำแหน่ง คูณ หนึ่ง ตำแหน่ง เป็น หนึ่ง ตำแหน่ง คูณกับ สอง ตำแหน่งบ้าง อ่ะ ตั้งเลย สิบแปด คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า แต่เวลานักเรียนคูณ ครูบอกแล้ว ให้มองเป็นเลขปกติ อันนี้ก็มองเป็น สิบแปด อันนี้ศูนย์ข้างหน้าไม่ต้องคิดก็มองแค่ ห้า อ่ะ เอามาคูณกัน แปด ห้า แปด ห้า สี่สิบ ใส่ศูนย์ทด สี่ ห้าคูณหนึ่งได้ ห้าบวกสี่เป็น เก้า ถูกไหม อ่ะ ทีนี้นักเรียนมานับตำแหน่งทศนิยม อันนี้กี่ตำแหน่งคะ หนึ่ง ตำแหน่ง อันนี้กี่ตำแหน่ง หนึ่ง สอง สอง ตำแหน่ง เอามาบวกกันเป็น สาม ตำแหน่ง ต้องได้ทั้งหมด สาม ตำแหน่ง ถูกไหม อ่า นี่หนึ่ง สองแล้ว สาม ใส่จุด ฉะนั้นช่องว่างนักเรียนก็ต้องใส่อะไรคะ ศูนย์ เห็นไหมมันมีช่องว่างอยู่ อ่ะ ข้างหน้าก็ใส่ ศูนย์ เพราะฉะนั้นก็ตอบ ศูนย์จุดศูนย์เก้า ศูนย์ ก็ได้ หรือว่าจะตอบ ศูนย์จุดศูนย์เก้า ก็ได้ไม่ผิด โอเคไหม อ่ะ นับให้มันครบ สาม ตำแหน่ง พอจะได้ไหมคะ อ่ะ มาดูตัวอย่างข้อที่สอง ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด คูณกับ สามจุดสี่ อ่ะ เก้าศูนย์จุดศูนย์เจ็ด คูณกับ สามจุดสี่ แต่เวลานักเรียนคูณ ครูบอกแล้ว ถ้าง่าย อ่ะ ก็มองเป็นแค่ เจ็ด คูณกับอะไรคะ สามสิบสี่ อ่ะ สี่คูณเจ็ด สี่คูณเจ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ใส่แปดทด สอง สี่คูณศูนย์ได้ ศูนย์ อ่ะ บวกสองก็เป็น สอง สี่คูณศูนย์ก็ได้ ศูนย์ ต่อมา สามคูณเจ็ด สามในหลักสิบ ใส่ศูนย์ก่อน สามคูณเจ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ทด สอง สามคูณศูนย์ได้ ศูนย์ บวกสองเป็น สอง สามคูณศูนย์ก็ได้ ศูนย์ เอาสองตัวนี้มาทำไงกันคะ บวกกัน แปด บวกศูนย์ได้ แปด สอง บวกหนึ่งได้ สอง อันนี้ก็ สอง ทีนี้เราอย่าเพิ่งต่อมาดูตำแหน่งทศนิยมก่อน อันนี้กี่ตำแหน่งคะ สองตำแหน่ง อันนี้กี่ตำแหน่ง หนึ่งตำแหน่ง เอามาบวกกันจะได้ทั้งหมด สามตำแหน่ง หนึ่ง นี่ก็ตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งที่สาม งั้นก็ใส่จุดเลย ก็ตอบ ศูนย์จุดสองสองแปด ได้ไหม อ่า อ่ะ อันนี้จะเป็นแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำในสมุด จะมีทั้งหมด หก ข้อ ครูจะยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งให้อีกหนึ่งข้อ ก็เอา สองจุดสองห้า คูณกับ ศูนย์จุดสาม อ่ะ คูณกัน สามคูณห้าได้ไหร่คะ สาม ห้า สิบห้า สามคูณสองได้ หก บวกหนึ่งเป็น เจ็ด สามคูณสองได้ หก ศูนย์คูณอะไรก็เป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นไม่ต้องคูณแล้ว ถูกไหมคะ ตัวตั้งทศนิยมกี่ตำแหน่ง สอง ตัวคูณทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ หนึ่ง บวกกันก็จะได้ทั้งหมด สาม ตำแหน่ง อันนี้ตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งที่สาม ก็ใส่จุดข้างหน้า เพราะฉะนั้นก็ตอบ ศูนย์จุดหกเจ็ดห้า อ่ะ ข้อที่เหลือให้นักเรียนลองทำด้วยตัวเอง มีข้อไหนนักเรียนไม่เข้าใจหรือว่ามีข้อสงสัย สามารถถามเข้าไปในไลน์กลุ่มชั้นป ห้า ได้เลย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ